สอนเล่น comp Rebel comp ที่เพิ่ง buff มาใน patch ใหม่ทั้งเก่งและเล่นง่าย ในช่วงต้นเกมตั้งบอร์ดด้วย สอง Sentinel สอง Visionary หรือ สาม Rebel ไปเลยก็ได้ ให้เวกถือของเวท และอีริเลียถือของแทงอัพเลเวลสี่ที่สองขีดหนึ่งและเลเวลห้าที่สองขีดห้าถ้าเจอตัว Rebel ให้ซื้อเก็บไว้ และอัพเลเวลหกที่สามขีดสองและเติม ห้า Rebel เราสามารถ reroll ได้นิดหน่อยเพื่อทำตัว สอง ดาว แล้วอัพเลเวลแปดที่สี่ขีดหนึ่งหรือสี่ขีดสองก็ได้ แล้วรีบหาโซอี้และอีลาอีมาเติมให้ครบเจ็ด Rebel และสามารถลงอีลิสเอมเบซ่าหรือนามิเพิ่มเติมได้ จากนั้นรีบอัพขึ้นเลเวลเก้าถอดเวกแล้วเติมจิงพร้อมเอโคเพื่อติด Ambusher และเติมเลอบลองหรือตัว หก บาทแทนอีลิสเอมเบซ่าหรือนามิก็ได้ การวาง unit อีลาอีเป็นแท้งหลักวางไว้ด้านหน้าฝั่งเดียวกับโซอีอีลิสวางไว้ฝั่งเดียวกับ carry อีกฝ่ายโซอีวางไว้ที่มุมซ้ายขวาหรือช่องที่ สาม จากทางซ้ายเลอบลองวางใกล้โซอีจิงวางไว้ให้ตรงกับ carry อีกฝ่าย การออกไอเทมโซอีจะเป็นโชจินจิวกันเลตและการ์ดเบเกอร์อีลาอีควรจะมีของ pure tank อย่าง Bramble Vest และ Dragon Claw ส่วนจิงต้องมีโชจินและ Infinity Edge และเลอบองจะเป็นของตีไวอย่าง Statikk Shiv หรือ Red Buff ก็ได้ การเลือก Augment ให้หยิบตัวช่วยเรื่องการเงิน หนึ่ง อัน ที่เหลือจะเป็นตรา Rebel หรือตัวช่วยเรื่องไอเทมหรือการต่อสู้ก็ได้ การเลือก Anomaly ของโซอี้จะเป็น Nothing Wasted Energy Absorption และ Comeback Story ส่วนอีลาอีจะเป็น Deep Root Defense Expert และ Protective Shielding แล้วที่สำคัญเลยตอนนี้มีชิบิฮาซิเกอร์ยูมิและสนาม Hall of Romance สองพันยี่สิบห้า เปิดให้เข้าไปสุ่มเพื่อเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะในร้านค้า กดติดตามแล้วลองเอาไปเล่นกันได้เลย